Saboteur เวอร์ชั่นพิเศษฉลองครบรอบ 20 ปี เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันสิว่าเจ้า Saboteur กล่องนี้มันพิเศษยังไง นอกจากตัว Saboteur ภาค 1 แล้วก็ภาค 2 เนี่ยที่หลาย ๆ คนเคยเล่นกันอยู่แล้วเนี่ย จะบอกว่าภาคนี้มันมีเพิ่มทั้งตัว promo พิเศษ expansion ต่าง ๆ รวมถึงการ์ดที่มาจาก World Championship ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวไปวันนี้ไป unbox พร้อม ๆ กัน ตัวกล่องเป็น flip box แบบนี้นะ เปิดมาแบบเหมือนหนังสือเลยนะคะ ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมีคู่มือนะคะ 2 ภาษาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาจีนนะคะ มีตัวโปสการ์ดตัวนี้นะคะ อย่าเอาไปแบบไปติดเล่นที่ไหนนะ เป็นภาคเสริมที่เอาไว้เล่นในเกมนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นของตัวภาคเสริมเหมือนกันซึ่งอันนี้อาจจะมาจาก Saboteur ภาค 2 นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นภาคเสริมตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่มเข้ามา และไฮไลท์ของอันนี้เลยก็คือนี่เจ้าตัวนี้ยางรัดกล่องเกมนะคะของเวอร์ชัน Saboteur ซึ่งแบบบางทีที่เราแบบเก็บกล่องใช่ปะเกิดเราแบบใส่กระเป๋าไว้อย่างเงี้ยแล้วบางทีเรากลัวว่าแบบเอ้ยฝามันจะเปิดแล้วกล่องมันจะแบบกระจุยกระจายอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือมียางรัดกล่องของ Saboteur ให้มาด้วยแบบ ลายน่ารักมากๆ ด้านในนะคะมีรูปของเฟเดริกโมเดลสันนะคะที่เป็นดีไซเนอร์ของเกมนี้นะคะ พูดถึงเส้นทางของ Saboteur ที่แบบยอดขายทั่วโลกนะคะ มากกว่า 5 ล้านกล่องนะคะ รวมถึงตัว Saboteur เส้นทางของเขานะคะ ที่ออกมาครั้งแรกเนี่ยในปี 2004 เนาะ Saboteur ภาค 2 เนี่ยตัวภาคเสริมเนี่ยออกในปี 2011 นะคะ Saboteur ตัว The Duel ตัว 2014 Saboteur Lost Mine ในปี 2018 แล้วก็ Saboteur The Dark Cafe นะคะในปี 2022 เนี่ยใครเล่นจนครบแล้วบ้างนะคะ และมีพูดถึงตัว Saboteur Tournament นะคะ ที่มีจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2016 ด้วย และในเวอร์ชัน 20 Anniversary กล่องนี้นะคะ จะมีตัว Saboteur ภาค 1 รวมมาให้แล้วในกล่องนะคะ ภาค 2 ก็มีและที่สำคัญคือพิเศษสุดๆ คือตรงนี้เลยนะคะ เป็น 20 Anniversary Exclusive เลยนะคะ ก็คือจะมีการ์ดเนี่ยจาก World Championship นะ ตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2023 นะคะ 9 ใบมี Mini Expansion นะคะ ตัว Tunnel Toll นะคะ แล้วก็ Mini Expansion Costume Department แล้วก็ Tunnel Party นะคะ และตัวเสริมใหม่ ไม่เคยออกที่ไหนเลยนะ มีที่นี่ในกล่องนี้นะคะ ที่แรกคือตัวเสริมที่เป็น New Goal นะคะ ตัวเสริมที่เป็น Treasure Chest นะคะ และมี Variant เพิ่มมาด้วยนะคะ ซึ่งจะมี Variant เพิ่มมาให้เป็นแบบสำหรับเล่นคนน้อยนะคะ แล้วก็จะเป็น Tournament Variant นี่ที่เอาไว้เวลาจัดแข่งเนี่ยเพิ่มมาให้ในกล่องนี้เลย